ครับบรรยากาศสดๆครับวันนี้ โอ้โห
ว้า
สวัสดีครับ
ย สวัสดีค่ะ
<laughs> เอา ปาด
ไปครับ
สามครับ
เอาเลย
พี่ตาว ที่รัก
เช็คหนึ่งสอง โอ้ย
<laughs> เอาได้ยินลูก ลูกสาวเช็คซาวน์นะครับเนี่ย
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ
วันนี้พื้นสวยมาก
น้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บวุฒิม.3ยังนำเสียงใจที่ มี ออกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุน
อลิสอลิส
ต้น
มาหาป๊าป๊าเหรอ
ขอเพียงได้
โอ้
อยู่
ย
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ห้าน เหมือนฟ้า บันดาลฝากฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง คนดีใจ ห้องยืนงงมองหัวหน้าวงเจ้าของวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้แต่พอแต่ว่าบ่เป็น ล่างตัวล่างตา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง ห้านเหมือนฟ้าบันดาลฝ่าฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง นึกดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงนำเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลังผัวลังกา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงกับลุงป้าอา ให้ช่วยเชียร์หลานสาว หอบฝัน มาลัง
โอ้โห เรามาเจอ เอ้า เอ้าทำไมไม่มีลูกเงาะในไคอ้อเลยงงมาก ไม่ได้เล่นติ เบสไม่ได้เล่นไคอ้อดังๆนี่นี่
ได้เล่นอยู่ ก็ได้เล่นประมาณ
เอาวิ่งวิ่งผ่านบอเออเล่นแค่นั้นแหละคนมีกระแสเนาะ
ไม่ได้ผ่านพอดีเขาหันกล้อง บังไง พอดี กำลังจับอะไรไม่รู้จากหลังต้นไม้ เป็นกระรอก
อ๋อ
ที่จะ
เอ๊ะคน
อยู่ข้างโบสถ์แม่งอ่ะ
มีกระแสเนาะ
ว่า ต้นไม้เห็นว่าต้นไม้เราจะมี
ร้องแม่งได้ลูก
แล้วตกป่องนะ
สวัสดีครับนางเอกขายอ้ออ้าวนานๆจะเจอกันอ้าว นางเอกขายอ้อ เครื่องนั่นก็เถอะ
นี่เหรอนางเอกอะขอให้ดูนางเอกนี่ไงนางเอกนี่นางเอกตัวจริงค่ะ เออ พี่พีชเจอกันรอบนี้แบบ
คุณจะบินไม่บินอยู่ที่เรานะคะคุณจะตกเครื่องไม่ตกเครื่องอยู่ที่เรานะคะ
เออ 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 อยู่ที่เรา อยู่ที่เรา อยากไป
อุตส่าห์จองให้คุณ บินกลับบุรีรัมย์ไม่งั้นจะให้คุณนั่งรถบัสนะคะ
เอ้า อันนี้คือเบื้องหลังพี่คือพี่พีชเหรอ
ใช่ค่ะดิฉันเป็นคนจองทั้งหมดค่ะ
ขอบพระคุณนะคะน่ารักที่สุดเลย
สงสารแบบว่าทีแรกจะให้ไปเครื่อง คูโบต้า
เออ
<laughs> สงสารนางเอก
ขอบพระคุณมากค่ะ ตอนไปถ่ายหนังค่ะพี่น้องเพราะว่าเล่นแสดงก็แบบเล่นเช้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ครับนี่แบบ ใช่มันเลยแบบ
ต้องขอบคุณนะคะ ทางบอสและซอแล้วก็ทางพี่พีทนะคะ ที่จัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินให้นักแสดง
จริงๆอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าหนึ่งเราต้องอำนวยความสะดวกว่าการเดินทางเนาะเราเล่นสว่างแล้วเราไปแสดงเราไปอัดอะไรอัด ภาพยนตร์อีกอะไรมันเหนื่อยเนี่ย เราก็เลยเป็นแบบว่าแบบให้เขาขึ้นเครื่องบินน่ะดีแล้วสะดวกสบายให้นางเอกหนังไคออได้นั่งเครื่องบ่อยๆ
อุ้ยบ่เป็นนางเอกดอกนี่เป็นแค่
ปานาโลเหรียญไฟบ่
องค์ประกอบหนึ่งค่ะนางเอกเขาก็มีอยู่แล้ว เอ้ย
นี่ไง
อันนี้ไงก็นี่ไงนางเอก
นี่แหละค่ะนางเอกพันล้านนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่
ว้าย เลิศ
ปวดแขนค่ะ
เอาคืนค่ะ
<laughs>
เงาะ ป๊าดเงาะเราไม่เจอกันนานหล่อขึ้นมากเลยเนาะ
เหรอ พูดจริงหรือพูดเล่น
จริงๆเงาะหล่อขึ้นเยอะเลยเนี่ย
เงาะ หามึงแต่งงานหรือจริงวะเงาะ
อ้าว แม่เปีย
แต่งงานหรือ
บรรยากาศนะคะทุกคนวันนี้เราเล่นอยู่บ้านโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัย
ได้แล้
จังหวัดศรีสะเกษนะคะทุกคน
ว
ป๊าด เอาคนร้องเพลงคนมีกระแสเขาไปแล้วติ
<laughs> เนี่ยยืนหมาดอยู่นี่นี่
ไปแล้วปะ เอายืน
บอกรองมันตายไปแล้ว
เงาะพี่ขอคลิปเรียวหน่อย
<laughs> เอา
ครับผม
เอาเด้อ
เขาล้านวิวด้วยนะ
ไม่หนูขอคลิปเรียวไปเมื่อกี้หน่อยคนหลอกเขามีเสียงใส่บักหลอกมันตายแล้ววางสีเด้อเด้อ
แม่
ค่ะพี่พีท
เอา เธอ
จ๋า
คนที่ร้องเพลงคนมีกระแสยังอยู่บ่เนาะ
เอ้าก็นี่เด้นี่
เอา
บอกรองมันตุยแล้ว
<laughs>
ละโอย น้อ
เอา
พี่เอ๋
มานาโลเหรียญไฟ เดี๋ยวโซ่ดิผมจะเป็นคนเหรียญไฟเอง
โอ้ยละนอ ใจ
มันจะใหม่หัวไว้ว่า
เอ๋ ย ละฟังคนนอนอายเรียก